ใครอยากรีวิว
อยากจะรีวิวรถเข็น
โอเค มาเมียต้องพูดก่อนว่าเรามาทำอะไรคะสองจิ๋วอะไรคะ นี่เป็นไงล่ะวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวรถเข็นซุปเปอร์กันใช่ไหมคะ
ถูกซึ่งรถเข็นซุปเปอร์อันนี้นะคะเป็น รถเข็นซุปเปอร์ดิสนีย์ Frozen
ในนี้เขามีของให้ 27 ชิ้นด้วยนะเนี่ย
ใครอยากจะให้มามีแกะให้ยกมือขึ้
เย
น
้ โอเค เดี๋ยวพี่แกะให้ไหมคะ ได้ค่ะ แลกกัน แลกกันไม่โดน และจูบตาได้ไหมคะ ตาสองข้างเลยนะคะ หน้าผากก่อนเหรอคะหน้าผาก โอเคแล้วตรงไหนคะตรงไหน
ทำไมมันเป็นสองมาตรฐานขนาดนี้
ให้
ทำไมฉันถึงอยู่ชนชั้นแรงงานแล้วก็
ข้างเลยค่ะ ข้างเลยค่ะ แล้วตรงไหนคะตรงไหนคะ
คุณพ่อแบบว่า
ตรงไหนคะเนี้ย
จุบตรงไหนจุบตรงไหนและฉันก็กำลังแบบ
จมูกจมูกจมูก จมูก
ที่อยู่คืออะไร
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ยนมไม่ทำนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ
ตอนนี้ฉันกำลังต่อสู้กับ
แต่ดีมีเนี้ยอยากเอาอะไรเดี๋ยวดีให้ทีละอัน
การ ประกอบที่ไม่มีคู่มือ
แต่ดีให้แครอท
ไม่มีใครสนใจด้วย
แต่ดีให้
เอ้ยอย่าพึ่งสิคะลูก
มะม่วงเขือเทศครับ
มะนาวอะไรอยู่นอกโลก
มะนาว outside world
ไม่ใช่ คุณจะมาแปลภาษาไทยภาษาอังกฤษทำไม
ยอมก็ได้ครับ
มะนาวต่างดุษ
อ๋อ มนุษย์ต่างดาวโอ้
ช่วยเปลี่ยนเรื่องเอาดีทางปากมาเอาดีทางมือมาได้ไหมพ่อ
ไปจ่ายตังค์ใช่ไหมคะ
โอเค เรียบร้อ
โอเคเอามิก้าครับ
ยเดี๋ยวแล้ว
มิก้าครับเข็นรถเข็นมาเลยครับเดี๋ยวจะเอาของใส่ครับมาเมียช่วยเอาของใส่ค่ะใส่ใส่ใส่
เข็นเลย
โอเคใส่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 เลย
มิก้าครับเดี๋ยวมามิชิมอันนี้ให้มิก้าก่อนนะทำ โอ้มิก้าชิมหน่อยครับทำโอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นเขาให้มาทำเป็นแบบกล่องนะฮะเหมือนแบบว่า
ช่วยกันช่วยกัน
ซีเรียลอะไรแบบนี้นะ
ช่วยกันช่วยกัน
แต่เราจะไม่เล่น
ช่วยกันช่วยกันเรามีหลายอัน จะหยิบมา อ้าวมียาเขาวางแล้วหยิบเลย ดูสิครับ จะเอาอันไหนหยิบเลยสีฟ้าเอาไหม มามี่ขอส้มหนึ่งลูกค่ะขอหยิบส้มให้มามี่หน่อยค่ะ ขอ โอเคค่ะ โอ้โห อร่อย โอ้ อันนี้มันก็ส้มเหมือนกัน
ส้ม
อันนี้ก็ส้มเหมือนกัน
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาแสดงให้ดูดีกว่า มามิ เดี๋ยวผมจะสาธิตการไปซุปเปอร์ที่ถูกต้องให้เด็กๆดูว่าเราควรจะแบ่งหน้าที่กันยังไงนะครับโอเคมีก้าเนี้ย
หมามีเป็นแคชเชียร์หมามีเป็นแคชเชียร์
โอเคไม่มามีเป็นคนหยิบของใส่ ยืนดูนะมีญ่ายืนดูนะคะอ่ะมามีนำหน้าเลย
เอาหมามีนำหน้า
โอเควันนี้เรามาถึงซุปเปอร์แล้วเราจะซื้อของกลับบ้านกันใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะโอเคอ่ะมามีจะเอาอะไรบ้าง
มามีเอาไข่ค่ะ
โอเคใส่เลยครับเอาอะไรอีกมามีเอาอะไรอีก
เอานมค่ะ
โอ้เอานมมามีเอาอะไรอีก
เอาแครอทค่ะ
โอ้ เอาอะไรอีก
พริกหยวกค่ะ
โอ้พริกหยวกอ่ะแล้วเอาอะไรอีก
อามีเอาอะไรคะ
โอ้โห ปึ๊บโอเคเราจะเช็คบิลครับทุกคนมาแล้ว หยิบทีละอันนะติ๊ดอันนี้เท่าไหร่ครับ
5 บาทค่ะ
5 บาทครับโอเคครับ เช็คบิล
ขอบคุณค่ะ
โอเคเนี่ยเอาแครอทเช็คบิลค่ะ
เช็คบิลกันค่ะ
เช็คบิลก่อนครับเท่าไหร่
100 บาทค่ะ
อ่ะ100 บาทอ่ะเมียจ่ายมามีเร็ว
ขอจ่ายเงินด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะเราเข็นรถเข็นมาทางนี้
โอเคค่ะ ไอเข็นเชิญเข็นทางด้านนี้แล้วก็
เอาของใส่เราจะได้กลับบ้านกันโอเคอ่ะมีก็ช่วยเอาของใส่ครับโอเควันนี้เราไม่ได้นำถุงมาเราไม่ได้นำกล่องมาเดี๋ยวเราเอารถเข็นของเรามาเองเพราะฉะนั้นเราช่วยรักโลก
เอาของใส่กลับบ้านค่ะ
เราจะไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับโอเคเข็นกลับบ้านได้เลยครับ
ค่ะ บาย
อามิยาเดินกลับบ้านกับมิก้าได้เลยค่ะโอเค
เห็นไหม ของชิ้นนี้บอกเลยว่า
เห็นไหม เห็นไหมบอกเลยต้องเล่นแบบผมนี่
ไม่ธรรมดาจริงๆ happy ทั้งลูกหญิงและลูกชายนะจ๊ะ
นี่ นี่ นี่ต้องเล่นแบบนี้เขาไม่รู้วิธีเล่นเราต้องสอนให้เขาเล่นนี่
โอ้โห อ้าวสรุปว่าของชิ้นนี้สองจิ๋วบอกว่าใช้แล้ว
ผมว่าดี
โอเค
ประมาณนี้นะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด see first ให้น้องๆทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งหน้าเด็กๆจะมารีวิวของเล่นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบา
เอ้า
ย
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย